ชมเลยเป็นนักข่าวทุเรียนเนี่ยนะครับ กำลังทุเรียนกำลังยังไม่สุกเลยครับทุกทั้งไร่เลยครับผม ตอนนี้ลูกหล่นเฉยๆครับ
เอาไปแกงได้ไหม
เอาไปแกงได้เลยครับแกงคั่วแกงส้มได้เลยครับผม
แม่บอกว่าแม่ขอยังไม่สุกหนึ่งลูกแม่จะไปบ่มเอง
แล้ว
โอเคโอเคได้
มั่วเดี๋ยว
ไป
แม่โทรบอกหนูโทรหาแม่มา
ไม่ต้องยุ่ง
ลูกอื่นนะ
มันไปได้ไงมันเหม็นทุกอย่าง
พี่เน็ตช่องบอกพี่เน็ตชื่ออะไร
บ่าวแน็คอีสานคันแข้วครับ Itthikul Songnuan ครับ
พิมพ์
แต่ว่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทุเรียนแกงได้อยู่ครับแกงได้อยู่แกงคั่วได้อยู่แกงส้มได้อยู่แกงกะทิได้อยู่ครับผม ได้ทุกอย่างเลยครับ
บ่าวแน็คอีสานพาเที่ยวเหรอ
ไม่สิบ่าวแน็คอีสานคันแข้วสิ
บ่าวแน็คอีสานฟันแค้ว
อีสานคันแข้วครับ
ฟันแค้ว อีสานฟันแค้ว มีมังคุดด้วยเหรอ
มัง ยางครับ ต้นยางด้วยครับ
พี่แนนมีบ่อปลาไหม
มีอยู่ลูก
ตรงนู้นเหรอ
ครับ
มันคือปลาอะไร
ปลานิล
ตัวใหญ่ไหม หนูเลี้ยงปลาดุก ปลานกยูง ปลากัด
ปลานิลกับปลาดุกครับ
อ๋อ
อ๋อเจอแล้ว
ไง ใช่ไหม
ใช่กดติดตามแล้วลูก
ตามแล้ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
แล้วพี่แน็กลงยัง
ขอคลิปทุเรียนกำลังจะสุกแล้วนะครับขอไปเดือนพฤศจิกาขอให้สุกเยอะๆนะครับทุกหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ